ไปดูอีกคดีหนึ่งนะคะ เรื่องเกี่ยวกับคดีฟอกเงินเกี่ยวข้องกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นคือทางฝั่งของพระธัมมชโยตอนนี้ ดี เอส ไอก็กำลังดำเนินการอยู่
ครับ
เรามาดูในส่วนของคดีเกี่ยวกับการฟอกเงิน ทางตำรวจได้ไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายสุภชัยศรีสุภอักษรนะคะที่เป็นอดีตประธานสหกรณ์ค่ะ ล่าสุดนะคะทางอัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวนสามคือพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลพร้อมกับคุณขจรศักดิ์พุทธานุภาพนะคะก็เดินทางไปที่เรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรี ไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายสุภชัยที่เป็นอดีตประธานสหกรณ์ในข้อหาสมคบกันฟอกเงิน ร่วมกันฟอกเงินและรับของโจรนะคะโดยมีทนายความส่วนตัวของคุณสุภชัยเนี่ยเข้าร่วมรับฟังด้วย
ครับ
แล้วก็การแจ้งข้อกล่าวหากับการสอบปากคำใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงค่ะถึงจะแล้วเสร็จเมื่อวานนี้
ครับ ครับทางตำรวจก็บอกว่ามีหลักฐานใหม่คุณสุชาดาคุณผู้ชมครับเป็นเช็คอีกสี่ใบสั่งจ่ายเข้าบัญชีผู้ต้องหาบางคนในกรณีสี่ใบนี้เป็นเงินสองร้อยล้านบาทนะครับพอเอาไปรวมกับก่อนหน้านี้อีก หนึ่งพันสองร้อย ล้านตอนนี้ยอดที่เข้าข่ายยักยอก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านซึ่งทางทีมที่เข้าไปนะครับก็ให้ข้อมูลบอกว่าคุณสุภชัยปฏิเสธข้อกล่าวหาบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับหลังจากนี้ก็จะเร่งรัดสรุปสำนวนต่อไปส่วนทนายความของคุณสุภชัยบอกว่าเช็คสี่ฉบับนี้น่าจะรวมอยู่ในเช็คแปดร้อยเจ็ดสิบแปดฉบับที่ถูกดำเนินคดีถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับสี่ใบนี้ไม่น่าใช่ของใหม่ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนี่เป็นครั้งที่สองหลังจาก ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ ดี เอส ไอ เคยเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับนึกผู้ต้องหาในคดีนี้นอกจากตัวคุณสุภชัยยังมีชื่อของคุณสรัญญามานหมัดคุณทองพินกันล้อมถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว อีกสองรายก็คือพระธัมมชโยตอนนี้ยังไม่มอบตัวกับพนักงานสอบสวนอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการหลบหนีครับ
ค่ะ และที่ผ่านมาก็มีความพยายามที่จะตั้งเงื่อนไขกับทางฝั่ง ดี เอส ไอ ด้วยนะคะที่มีการประชุมร่วมกันของสี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเบื้องต้นแล้วค่ะเมื่อวานนี้ทางฝั่งของคณะกรรมการคดีพิเศษหรือว่ากคภ.ก็มีการประชุมร่วมกันหลังจากการประชุมอธิบดี ดี เอส ไอ พลพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองนะคะก็แถลงว่าจนถึงขณะนี้ ดี เอส ไอ ยังไม่ได้รับหนังสือที่ทางฝั่งของวัดพระธรรมกายต้องการที่จะให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนเลยค่ะแม้ว่าถึงหนังสือจะมาถึงจริงๆเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นเพราะว่าที่ผ่านมา ดี เอส ไอ ยืนยันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนรวมถึงการดำเนินการทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายค่ะ
ทางกรมเองเนี่ย ได้เสนอคณะกรรมการคดีพิเศษออกประกาศ คณะกรรมการคดีพิเศษฉบับที่หกนะฮะกำหนด รายละเอียดลักษณะความผิดที่เป็นคดีพิเศษเพิ่มเติมคือเพิ่มเติมตามบัญชีท้ายนะครับ เรื่องแรกเป็นกรณีบุกรุกป่าและที่ดินของรัฐที่ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบบริเวณเกาะนาคาน้อยอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับผมซึ่งที่ประชุมมีมติให้รับเป็นคดีพิเศษครับ เรื่องที่สองกรณีบริษัทเอกชนดำเนินการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมโดยมิชอบด้วยกฎหมายในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติให้รับเป็นคดีพิเศษนะครับ